สวัสดี วันนี้เราจะมาชมบ้าน Minecraft PE ของผม เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้ โทษที อะไรวะ อะไรมา ขอโทษทีนะครับ ผมสร้างแบบไอ้นี่ไม่มี เอ๊ะ มีชีวิต กว่าจะสร้างเสร็จเป็นชั่วโมง เล่นแบบหาของกับเพื่อนแล้วไม่ต้องโกง อันนี้ผมเล่นภาค 0.3 อยู่นะครับ แป๊บนึงครับ นี่ บ้านผมยังสร้างไม่เสร็จ ก็เล่นแค่ 30 นาที เดี๋ยวจะสร้างอะไรเพิ่มเติมหน่อย นิดนึง เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน บ้านผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้ จบ